ผมแล้วก็มาโหน่ง โหน่ง ชะชะช่า แล้วก็มานุ้ยเชิญยิ้ม นุ้ย น้องโหน่งอ่ะ
เขารู้มั้ง
ไอ้นุ้ยเชิญยิ้มนะ ไอ้ที่ทิ้งลูกทิ้งเมียไปเอาอีตักกันนะ
พี่โกนหัวทำไมครับโอ้ยโทษครับ
ไม่ได้โกนเพราะผมน้อย
อ๋อชอบเล่นบอลนะฮะ
อะไรนะ
ชอบเล่นบอลไหมครับ
ชอบแล้วเขาชอบรู้ได้ไงว่าชอบเล่นบอล
หัวไปครึ่งลูกแล้ว เมื่อกี้เหลือเล่นเลยฮะมันจำผมไปไงไอ้ตลกส้นตีนพวกนี้ชอบจำกันไป
แล้ว
ไอ้ฝนศอกก็จำไป ไอ้ท่านี้ก็จำไปไอ้ตลกเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ตลกส้นตีนคนไหน แม่งเอาผมไปเลยรู้ว่าผมเล่น แม่งเอาไปเล่นโด่งดังทุกวันเนี้ย
เหรอ ปล่อยมันเถอะมันก็จะไปหากินของมัน
มันไม่น่าจำกันนะที
มันเป็นครูพักรักจำครูแนะครูนำครูสั่งครูสอน
มึงรู้จักมันไหมวะ
ใครล่ะพุทธ
กูจำได้นะถ้ากูจำไม่ผิดนะ
ที่เล่นหนังเรื่องมือปืนโลกพระจันทร์หรือเปล่า
หนังส้นตีนอะไรไม่รู้ไปยิงกันบนโลกพระจันทร์ไงไม่รู้นะ
นี่มึงได้ดูไหมเนี่ย150 ล้านใช่ไหม
มือปืนโลกพระจันทร์เหรอ
เออ
เฮ้ยมันได้เยอะว่ะ
เอ้า
กิฟได้ดูป่ะ
ดู3 รอบเรื่องเนี้ย
โอ้ยไหมหนังดีใช่ไหม
ชอบอยู่ฉากหนึ่งไอ้ฉากที่นางเอกนั่งขูดมะพร้าวอ่ะ
เออ เดี๋ยวกูจะไปกัดบ้านมึงเดี๋ยว
หยอกแล้วมันแม่เบี้ย
มันแม่เบี้ยแล้ว
คนละเรื่องเหรอ
มือปืนโลกพระจันทร์เขาเป็นเอ็นวิท
อ๋อ
ไม่ได้ดูเลยแต่งตัวเป็นเอ็นวิทพิสลี่น่ะ
คนเนี้ยนะ
ที่พายกีตาร์แล้วขี่ควายไง ควายบุญเลิศน่ะ
คอยชมภาค2นะครับอันนี้พูดจริงคอยชมภาค
ภาคแรกมือปืนโลกพระจันทร์
ครับ
ภาคที่2ชื่อเรื่องอะไร
ก็คงจะเป็นอะไรของเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ปีนี้ภาค2ก็เอาตลกไปเล่นกันนะครับพอตลกทุกวันนี้เกิดกันมาหลายคน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ยุคสุดท้ายก็คงจะเป็นผม
อ่าฮะ
เป็นผมแล้วก็มา
ไอ้ต๊อก
ต๊อกไหนอ่ะ
ไอ้ต๊อกแต๊กไง
โอ้ย
ทัดสวงมณีจันทร์ก็เริ่มมาเล่นตลกแล้ว
ใจมึงไม่ได้คิดกันไอ้สัตว์ ผมแล้วก็มาโหน่ง โหน่ง ชะชะช่า แล้วก็มานุ้ยเชิญยิ้ม นุ้ย น้องโหน่งอ่ะ
เขารู้มั้ง
ไอ้นุ้ยเชิญยิ้มนะ ไอ้ที่ทิ้งลูกทิ้งเมียไปเอาอีตักกันนะ
เขา
เป็นพี่น้อง ไอ้โหน่งเป็นพี่ ไอ้นุ้ยเชิญยิ้มนะไอ้ขาวๆหล่อๆนะ ไอ้ที่ทิ้งลูกทิ้งเมียไปเอาอีตักกันนะ
โอ้ยเขารู้เลยไอ้สัส ไอ้เท่งไงไอ้เท่งไงที่ทิ้งลูกทิ้งเมียขายผัดไทยอยู่ซอย2ไง เมียเก่าขายผัดไทยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยแวะไปกิน
เนี่ยอยู่ซอย2จรัญซอย2กูแวะไปบ่อยฮะ
มึงนี่รู้ครอบครัวกูหมดแล้วมึงเนี่ยฮะ
แม่มึงอะแผลเป็นตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
พ่อมึงเอาขวดเป๊ปซี่ตี พ่อเป็นแมงดาไงแม่เป็นกะหรี่เก่าตี
หมดพ่อแม่พี่น้องกูหมดเลย ตั้งแต่หัวม้วนมาแล้วพ่อมึงมั่งแม่กูมั่ง
อ้าว หรือกูรู้ไม่จริง
มันว่าแม่มึงเป็นกะหรี่เหรอ
เอา แล้วมันจะเป็นมึงไม่ต้องฟ้องหรอก
มันว่าหรือเปล่าล่ะ
ก็มันว่าเลยดิ
มึงคนจังหวัดอะไรเนี่ย
สุโขทัย
อยู่อำเภออะไร
สวรรคโลก
บ้านมันนะกะหรี่ล้อมรอบเลย
โอ้ อยู่อำเภออะไรนะ
สวรรคโลก
สวรรคโลกแม่เป็นกะหรี่โอ้โหกะหรี่ลายคามด้วยนะแม่มึงเนี่ย
ถ้าเกิดตายไปนะ
โอ้ยโอ้ย
ผวา
จะระแวงอะไรเนี่ย
ไอ้เนี่ยไปไหนก็เป็นกะหรี่หมดเลย
เฮ้ยมันบอกกะหรี่ลายคามตายไปอ่ะ ขอเศษฟันแม่มึงสักนิดนึงห้อยคอเลี่ยมห้อยคอนะ
เป็นแม่ยกลิเกสมัยก่อนนู้น
ไม่ใช่แม่จริงๆแม่จริงๆไม่เป็น
เลิกแล้ว
อ๋อ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง Right Comedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า